สวัสดีนะครับนักเรียนทุกคนนะครับอ่าใน อี พี ที่ผ่านมานี้นะครับเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการอ่านเวลานะครับเวลากลางวันอ่านอย่างหนึ่งนะครับกลางคืนเราก็อ่านอย่างหนึ่งนะครับเนาะวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเกี่ยวกับเรื่องการเปรียบเทียบเวลานะครับอ่าสมมติว่าครูอภิเษกอ่านหนังสือโดยใช้เวลา เก้าสิบ นาที กับนักเรียนใช้เวลาอ่านหนังสือ หนึ่ง ชั่วโมงอ่านักเรียนคิดว่าใครที่ใช้เวลาอ่านหนังสือมากกว่ากันนะครับยังไงแล้วเราไปเรียนรู้ เรื่องเกี่ยวกับการเปรียบเทียบเวลาในลักษณะนี้นะครับได้ในคลิปเลยนะครับไปเรียนรู้กันเลย มานะครับเด็กๆทุกคนนะครับวันนี้นะครับเราจะมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับเวลากันต่อนะครับใน อี พี ก่อนหน้านี้นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการอ่านเวลาใช่ไหมลูกเนาะการอ่านเวลานะครับอ่านยังไงเวลากลางวันอ่านอีกแบบนึงกลางคืนอ่านอีกแบบนึงถูกไหมครับทีนี้ ในข้ามนี้นะครับอ่าเราจะมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับการเปรียบเทียบเวลานะครับก่อนที่เราจะไปเรียนในเนื้อหาเนี่ยคุณครูขอสอบถามก่อนว่าสมมติว่าอ่าเด็กชาย อมรเทพนะครับอ่าเด็กชายอมรเทพ ทำข้อสอบออนไลน์เนี่ยนะครับ หรือว่าแบบฝึกออนไลน์เนี่ยโดยใช้เวลาสองวัน นะครับกับ เด็กชายปรเมปรเมศนะครับอ่าเด็กชายปรเมศ ทำข้อสอบโดยใช้เวลา สี่สิบสอง ชั่วโมงครูถามว่า อมรเทพกับปรเมศใครที่ ใช้เวลา ทำแบบฝึกออนไลน์มากกว่ากันนะครับ อ่านักเรียนไม่ต้องตอบคุณครูนะครับเดี๋ยวถ้าหลังจากเรียนเรื่องการเปรียบเทียบมาแล้วเดี๋ยวนักเรียนตอบตัวเองละกันนะครับว่าใครเนี่ยใช้เวลาในการทำแบบฝึกออนไลน์เนี่ยมากกว่ากันนะครับก่อนอื่นนะครับเรามาเริ่มเปรียบเทียบกันดีกว่าอ่าเปรียบเทียบอะไรนะครับเปรียบเทียบระหว่างเวลานักเรียนรู้ไหมครับว่าเวลาเนี่ยจะมีหน่วยต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับอ่าเริ่มจากหน่วยที่เป็นวินาทีก่อนนะครับ อ่าวินาทีเนี่ยคือหน่วยที่เล็กที่สุดลูก จากวินาทีเสร็จเรียบร้อยอ่าหน่วยที่ใหญ่กว่าวินาทีขึ้นมานิดนึงก็เป็นนาทีนะครับอ่าหน่วยใหญ่กว่านาทีก็เป็น ชั่วโมงนะครับอ่าใหญ่กว่าชั่วโมงหน่วยที่ใหญ่กว่าชั่วโมงก็น่าจะเป็น อ่าเป็นวันนะครับ เป็นวันเสร็จแล้วเป็นอะไรดีครับสัปอะไรอ่าสัปดาห์หรือสัปดาห์นั่นเองนะครับอ่าสัปดาห์เนี่ยใหญ่หรือยังอ่ายังมีอยู่อ่าสัปดาห์แล้วต้องเป็นเดือนใช่ไหมลูก อ่าเดือนแล้วต้องเป็น ปีใช่ไหมครับอ่าอันนี้เป็น หน่วยของเวลานะครับไล่จากเล็กไปหาใหญ่เนาะอ่าหน่วยที่เล็กที่สุดเราเรียกว่าวินาทีต่อมาเป็นนาทีต่อมาเป็นชั่วโมงต่อมาเป็นวันนะครับเป็นสัปดาห์เป็นเดือนแล้วก็เป็น ปีนะครับแบบนี้เนาะ อ่ะทีนี้เราลองมาเปรียบเทียบดูนะครับ ว่าถ้าเราจะเอาหน่วยวินาทีกับนาทีมาเปรียบเทียบกันเนี่ยเราจะทำยังไงนะครับเอาชั่วโมงมาเปรียบเทียบกับนาทีเราจะทำยังไงนะครับอ่าตลอดจนเอาปีมาเปรียบเทียบเป็นเดือนเนี่ยเราจะทำยังไงนะครับเราต้องรู้ความรู้พื้นฐานก่อนนะเด็กๆอ่าอย่างแรกเลยคุณครูอยากจะถามนักเรียนนะครับว่า อ่าหนึ่งนาทีนะครับ หนึ่งนาทีคิดเป็นกี่วินาทีลูกเท่ากับกี่วินาทีครับ ติ๊กตอกติ๊กตอก อ่าหลายๆคนรู้แล้วหนึ่งนาทีเท่ากับหกสิบวินาทีนะครับอ่าหนึ่งชั่วโมง ต่อไปหนึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงเท่ากับกี่นาทีลูก อ่าเท่ากับกี่นาทีครับ หนึ่งชั่วโมงเท่ากับหกสิบนาทีนะครับทีนี้หนึ่งวันล่ะ หนึ่งวันเท่ากับกี่ชั่วโมงลูก อ่ายี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหมครับ อ่าต่อไปหนึ่งเดือนเท่ากับกี่วัน อ่าหนึ่งเดือนเท่ากับกี่วันลูกมีทั้งสามสิบ สามสิบเอ็ดและยี่สิบแปดถูกไหมครับแต่ว่าเราจะประมาณการถ้าสมมติว่าโจทย์เขาไม่ได้บอกว่าอ่าเดือนกุมภาพันธ์เดือนตุลาคมหรือเดือนเมษายนแบบนี้นะครับเราจะประมาณการอยู่ที่สามสิบวันนะครับอ่าสามสิบวันแล้วถามว่า หนึ่งปีอ่าหนึ่งปีนะครับหนึ่งปีมีกี่เดือนลูกอ่ามกรากุมภามีนามีนาเมษาเพลงนี้เลยใช่ไหมครับอ่านะครับหนึ่งปีนะนับไปนับมาหนึ่งปีน่าจะมี อ่าไม่ใช่น่าจะมีนะครับหนึ่งปีมีอยู่สิบสองเดือนนะจากเดือนมกราถึงเดือนธันวาคมนะครับแบบนี้นะครับ ครูถามว่าหนึ่งปีมีกี่วัน มีใครรู้บ้างเอ่ยหนึ่งปีมีกี่วัน อ่าหนึ่งปีมีกี่วันลูก สามร้อยหกสิบห้าวันหรือสามร้อยหกสิบหกวันนะครับในกรณีที่เป็นสามร้อยหกสิบหกวันแสดงว่าเดือนกุมภาพันธ์มี อ่ามีอยู่ยี่สิบเก้าวันลูกอ่าเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะเดือนกุมภาพันธ์มีเดือนเดียวนะครับที่อ่ามียี่สิบแปดหรือยี่สิบเก้าวันนะครับอ่าเนาะแบบนี้นะครับ อ่ะเรามาทบทวนกันนะครับเนาะนิดหน่อยนะครับหนึ่งนาทีมีหกสิบวินาทีหนึ่งชั่วโมงมีหกสิบนาทีหนึ่งวันมียี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับอ่าหนึ่งเดือนมีสามสิบวันนะครับ หนึ่งปีมีสิบสองเดือนหรือหนึ่งปีมีสามร้อยหกสิบห้าหรือสามร้อยหกสิบหกวันนะครับอ่าทั้งหมดนี้นะอ่าทั้งหมดนี้นักเรียนควรที่จะอ่าจำให้ได้เนาะจำให้ได้นะครับจำให้ได้เพราะว่าเวลาที่เรานับวันนับเวลานะครับเราจะได้นับอ่าถูกต้องนะครับเนาะ มันเป็นศาสตร์อ่าศาสตร์หนึ่งนะครับที่นักเรียนจะต้องเรียนรู้แล้วก็เราสามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันประจำวันนะครับอ่าประจำวันได้ ตั้งแต่เด็กจนโตจนนักเรียนเนี่ยอ่าโตแล้วนักเรียนก็ต้องได้ใช้นะครับเรื่องนี้นะครับนะจำไว้นะข้อต่างๆเหล่านี้นะครับ อ่ะทีนี้เราลองมาดูกันนะครับอ่าอย่างเช่นข้อนี้คำชี้แจงเขาบอกว่าไงเอ่ยอ่าอ่านตามคุณครูหน่อยสิจงเปรียบเทียบเวลาโดยเติมคำว่ามากกว่า น้อยกว่าหรือเท่ากับใช่ไหมครับอ่ามากกว่าคือเครื่องหมายนี้ใช่ไหมลูกน้อยกว่าคือเครื่องหมายนี้และเท่ากับคือเครื่องหมายนี้นะครับนักเรียนสามารถนอกเหนือจากคำว่ามากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับนักเรียนสามารถ เขียนเครื่องหมายก็ได้นะลูกอ่าเขียนเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์ก็ได้เดี๋ยวคุณครูขออนุญาตเขียนสัญลักษณ์แล้วกันเนาะนะครับอ่าขั้นตอนแรกเลยนะครับอ่าอย่างเช่นข้อที่หนึ่งเลยติ้ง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 นะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงกับหนึ่งวันเอ๊ะมากกว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงมากกว่าหนึ่งวันหรือว่าหนึ่งวันมากน้อยกว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงหรืออะไรยังไงนะนะครับเมื่อกี้เราบอกไปว่าหนึ่งวันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะลูก หนึ่งวัน อ่าเท่ากับยี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ไหมครับอ่าก็คือหมุนนาฬิกาครบสองรอบใช่ไหมแสดงว่าข้อนี้มีค่าเท่ากับถูกไหมลูกอ่าถูกต้องนะครับ ทีนี้ข้อที่สองบ้างข้อที่สองบ้างอ่าเห็นไหมครับสามร้อยหกสิบห้าวันเท่ากับสองปีใช่ไหมเอ่ยใช่ไหมครับไม่ใช่นะครับเพราะว่าหนึ่งปีมีเท่าไหร่ลูก หนึ่งปีมี สามร้อยหกสิบห้าหรือสามร้อยหกสิบหก วันใช่ไหมครับแสดงว่าถ้าสองปีเนี่ยจะมีค่าเท่ากับสามร้อยหกสิบห้าบวกกับสามร้อยหกสิบห้าใช่ไหมลูกอันนี้หนึ่งปีเนาะอันนี้อีกหนึ่งปีเป็นเท่าไหร่นี่ศูนย์ ทดหนึ่ง สิบสอง สามทดหนึ่ง เป็นเจ็ดร้อยสามสิบวันนะครับแสดงว่าสองปีเนี่ยมีค่ายังไงลูกอ่าสองปีเนี่ยเท่ากับเจ็ดร้อยสามสิบวันแสดงว่าสอง สามร้อยหกสิบห้าวันต้องมีค่า น้อยกว่าสองปีแบบนี้ใช่ไหมลูกอ่ะนักเรียนใช้ความรู้นะอ่ะเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนไปทำแล้วนักเรียนใช้ความรู้ที่คุณครูสอนไปเมื่อกี้ในการเปรียบเทียบเมื่อกี้นะครับในการทำข้อที่สามข้อที่สี่ข้อที่ห้าข้อที่หกข้อที่เจ็ดข้อที่แปดข้อที่เก้าและข้อที่สิบนะครับ อ่ะทีนี้เราลองมาดูเรื่องเกี่ยวกับโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลาบ้างนะครับนะนักเรียนเนี่ยได้สัมผัสเรื่องโจทย์ปัญหาเนี่ยหลายอย่างแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นโจทย์ปัญหาการบวกนะครับการลบการคูณการหารรวมไปถึงการบวกลบคูณหารด้วยนะครับทีนี้ถ้าเป็นโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเวลาเนี่ยเราก็ประยุกต์ใช้ความรู้เดิมๆนั่นแหละลูกเนาะมาทำนะครับก่อนอื่นเนาะโจทย์ปัญหาเราจะต้องดูว่าสิ่งไหนที่โจทย์กำหนดให้ใช่ไหมลูกอ่าเราอ่านพร้อมกันก่อนสินะครับ พิพัฒน์ใช้เวลาในการซ่อมบ้านหนึ่งเดือนสิบเจ็ดวัน และใช้เวลาในการตกแต่งบ้านเจ็ดสัปดาห์สี่วันนะครับพิพัฒน์ใช้เวลาในการทำสิ่งใดมากกว่ากันอ่าเขาถามว่าสิ่งใดมากกว่ากันนะอ่าสิ่งที่โจทย์กำหนดให้คืออะไรลูก ข้อแรกคือ อ่าพิพัฒน์ใช้เวลาซ่อมบ้าน เท่าไหร่ลูก หนึ่งเดือนสิบเจ็ดวันนะครับอ่าและสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ข้อที่สองก็คือใช้เวลาตกแต่งบ้านอีกเจ็ดสัปดาห์สี่วันแล้วก็สิ่งที่โจทย์ต้องการทราบคือ อ่าพี่พัฒน์ใช้เวลาทำสิ่งใดมากกว่ากันนะครับอย่างแรกของโจทย์ปัญหาเลยเราจะต้องเขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก่อนใช่ไหมลูกอ่าเราก็เขียนไปเลยนะครับ พิพัฒน์ ใช้ เวลา ในการซ่อมบ้าน อ่าคุณครูเขียนไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะนักเรียนเขียนสวยๆนะลูกหนึ่งเดือนนะครับอ่าหนึ่งเดือนสิบเจ็ดวันนะครับอ่าและข้อที่สองคือใช้เวลา อ่าสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ข้อที่สองคือใช้เวลาในการตกแต่งบ้าน นักเรียนก็ค่อยๆเขียนนะลูก ตกแต่งบ้าน อ่าเจ็ดสัปดาห์นะครับ เจ็ดสัปดาห์ สี่วันนะครับ อ่ะแล้วสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบคือพี่พัฒน์ใช้เวลา อ่าพี่พัฒน์ ใช้ เวลา ทำ อะไรมากกว่ากันนะครับ ทำสิ่งใดอ่าทำสิ่งใดมากกว่ากันเราต้องเขียนไหมนี่เราไม่ต้องเขียนเนาะอ่าเราเขียนแค่ว่าพี่พัฒน์ใช้เวลาทำอะไรเดี๋ยวเราเว้นไว้ก่อนเดี๋ยวเราไปคิดแล้วเราเข้ามาเติมเนาะนักเรียนเนาะมากกว่ากันนะครับ มากกว่า นะครับอ่ามากกว่านะครับแบบนี้เนาะอันเนี้ยเป็นวิธีการของการทำโจทย์ปัญหาอย่างแรกเราเขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ก่อนสองข้อนะครับแล้วบรรทัดอีกบรรทัดหนึ่งก็คือเขียนสิ่งที่โจทย์ ต้องการทราบหรือสิ่งที่โจทย์ถามนะครับ อ่ะก่อนอื่นเลยนะครับเราจะเปรียบเทียบยังไงครับอันนี้เป็นเดือนอันนี้เป็นสัปดาห์ลูกอันนี้เป็นวันอันนี้เป็นวันเนาะวิธีการง่ายๆคุณครูดูนะเมื่อกี้เราเรียงมาแล้วว่าหน่วยที่เล็กที่สุดคืออะไรนะครับนักเรียนจำได้ไหมเอ่ยจากนาทีเอ่อจากวินาทีเป็นนาทีใช่ครับใช่ไหมครับนาทีจะใหญ่กว่าวินาทีนิดนึง นาทีเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นชั่วโมงจากชั่วโมงเป็นวันใช่ไหมครับจากวันเป็น สัปดาห์จากสัปดาห์เป็นเดือนนะครับ และจากเดือนเป็นปีแบบนี้นะครับเทคนิคง่ายๆนักเรียนนักเรียนเอาทั้งหมดเนี่ยนะครับมาทำให้ เป็นหน่วยที่เล็กที่สุดของโจทย์ก่อนอ่ามีเดือนมีวันมีสัปดาห์มีวัน แล้วนักเรียนดูซิหน่วยไหนเล็กที่สุดลูกอ่าหน่วยที่เป็นวันนะครับดังนั้นคุณครูจะขออนุญาตทำเป็นวันนะครับอ่าหนึ่งเดือนมีกี่วันนะลูก หนึ่งเดือน เท่ากับ สามสิบ วันถูกไหมครับอ่าและอันนี้เป็นวันอยู่แล้วเป็นวันอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องทำใช่ไหมครับทีนี้มันก็จะได้เป็นคุณครูคิดแล้วนะสามสิบบวกเท่าไหร่ลูกสิบเจ็ดเท่ากับเท่าไหร่ดี อ่าบวกแนวนอนเลยก็ได้นะครับศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ดนะครับหนึ่งบวกสามได้สี่แสดงว่า หนึ่งเดือนสิบเจ็ดวันเนี่ยคิดเป็นสี่สิบเจ็ดวันนะครับอ่าคิดเป็นสี่สิบเจ็ดวันอ่าคุณครูหมายไว้ก่อนเนาะอ่าคุณครูหมายไว้ก่อนแบบนี้นะครับทีนี้ เจ็ดสัปดาห์สี่วันนะครับเจ็ดสัปดาห์สี่วันอ่าเจ็ดสัปดาห์สี่วันคืออะไรนะครับอ่าคุณครูก็คิดก่อนเนาะเจ็ดสัปดาห์หนึ่งสัปดาห์มีกี่วันลูกหนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวันใช่ไหมครับ หนึ่งสัปดาห์ มีเจ็ดวัน อ่ะครูถามว่าถ้าเจ็ดสัปดาห์แล้วลูกมีกี่วัน อ่าเราก็ใช้ความรู้เรื่องการคูณเข้ามาใช่ไหมครับถ้าเจ็ดสัปดาห์ก็เอาเจ็ดสัปดาห์นี่แหละนะครับคูณกับเจ็ดนี้นะครับเพราะว่าหนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวันดังนั้นเจ็ดสัปดาห์เท่ากับเจ็ดคูณเจ็ดวันอ่าเจ็ดคูณเจ็ดวันเท่ากับสี่สิบเก้าวันนะลูกอ่าแสดงว่าเจ็ดสัปดาห์มีทั้งหมดสี่สิบเก้าวันนะครับก็จะได้เป็นสี่สิบเก้าบวกกับวันที่คงเหลืออยู่ก็คือสี่นะลูกอ่า สี่สิบเก้าบวกสี่ได้เท่าไหร่เอ่ยแล้วก็มาคิดเก้าบวกสี่ได้ สิบสามใส่สามทดหนึ่ง นะครับสี่บวกหนึ่งนะครับได้ห้าสิบสามอ่าแสดงว่าได้ห้าสิบสามวันเนาะอ่ะนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าเมื่อมาเจอแบบนี้เสร็จเรียบร้อยเราจะสามารถเปรียบเทียบกันได้แล้วนะครับถามว่าห้าสิบสามกับสี่สิบเจ็ดอันไหนมากกว่ากันลูก อ่าต้องเป็นห้าสิบเจ็ดที่อ่าห้าสิบเจ็ดขอโทษนะครับห้าสิบสามวันกับสี่สิบเจ็ดวันอันไหนมากกว่ากันอ่าต้องเป็นห้าสิบสามวันนะครับห้าสิบสามมีค่ามากกว่าสี่สิบเจ็ดแล้วแสดงว่า พิพัฒน์ใช้เวลาตกแต่งบ้านเยอะกว่าใช่ไหมครับเราก็มาเติมคำตอบเลยเนาะอ่าใช้เวลา ทำการตกแต่งบ้าน ตกแต่งบ้าน มากกว่ามากกว่าอะไรลูกมากกว่าซ่อมบ้านถูกไหมครับ อ่ามากกว่าซ่อมบ้านโจทย์เขาไม่ถามว่าเท่าไหร่เราก็ไม่ต้องเอาไปลบแต่ถ้าโจทย์เขาอาถามว่าต่างกันเท่าไหร่เราก็ต้องเอาห้าสิบสามไปลบกับสี่สิบเจ็ดแต่นี่เขาไม่ถามเราก็ไม่ต้องตอบเนาะทีนี้ก็มาตอบนะครับอ่าในด้านล่างนี้ได้เลยว่าพิพัฒน์ นะลูก ใช้เวลา ทำการตกแต่ง แต่น้องต้องเขียนสวยๆนะลูกอันนี้ครูเขียนใน iPad นะครับมันไม่ค่อยเหมือนกระดาษเท่าไหร่นะลูกตกแต่งบ้าน มากกว่า อ่าเราก็เขียนไปนะครับมากกว่า ซ่อมบ้านอ่าแค่นี้เองเสร็จแล้วนะครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับเดี๋ยวเนี่ยคุณครูจะมีภาระงานให้เรียนวันนี้ก็คือแบบฝึกหัดเรื่องของการเปรียบเทียบเวลานะครับจะเป็นยังไงนั้นเราไปดูกันเลยนะครับ อ่าแบบฝึกอันนี้เลยนะครับ นักเรียนหยิบแบบฝึกขึ้นมาเลย ใบงานวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่เรื่องการเปรียบเทียบเวลานะครับ นักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อของตัวเองให้เรียบร้อยอ่าเขียนชั้นด้วยเขียนเลขที่ด้วยนะครับ อย่างแรกเลยอ่าจงเปรียบเทียบเวลาโดยเติมคำว่ามากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับนะครับ เมื่อกี้คุณครูบอกว่าไงนะ นักเรียนสามารถเขียนสัญลักษณ์แทนได้เลยนะครับ ถ้ามากกว่านักเรียนก็ใช้มากกว่าแบบนี้นะครับ น้อยกว่าก็ใช้น้อยกว่าแบบนี้ หรือนักเรียนเขียนเท่ากับ นักเรียนก็เขียนเครื่องหมายเท่ากับแบบนี้ได้นะครับอ่าจำนวนสิบข้อด้วยกันนะลูก จำนวนสิบข้อด้วยกันนะครับ เนาะตึ้งตึ้งตึ้งแบบนี้นะครับ อ่าและก็อีกภาระงานหนึ่งนะครับ ก็คือนักเรียนจงแสดงวิธีคิดหรือวิธีทำนะครับเนาะเมื่อกี้คุณครูสอนไปละนะครับ นักเรียนใช้ความรู้เรื่องโจทย์ปัญหาลองมาดูซิอ่าพี่พัฒน์เห็นไหมครับอ้าวคุณคุณเฉลยไปหนึ่งข้อแล้วนะนะครับ ใครที่ไม่ทันสามารถย้อนกลับไปจดได้นะครับ แล้วพลอยและเพชรใช้เวลาในการเรียนคณิตศาสตร์เพิ่มเติมอ่าข้อนี้นักเรียนลองทำเองดูนะครับเนาะแล้วเมื่อนักเรียนทำเสร็จเรียบร้อยนักเรียนอย่าลืมตกแต่งใบงานให้มันสวยงามนะลูกอ่าระบายสีนะครับไม่ต้องระบายเยอะแต่ว่าเรียบหรูและดูดีก็พอแล้วนะครับ ระบายสีให้สวยงามเลยนะครับ เวลาส่งคุณครูคุณครูจะได้ให้คะแนนเยอะๆเนาะ อ่าระบายสีให้สวยงามนะลูกอ่าแบบนี้เมื่อนักเรียนระบายสีเสร็จเรียบร้อยแล้ว นักเรียนก็ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับภาระงานวันนี้นะครับ ยังไงสู้ๆนะครับนักเรียน
มันแม็กให้มันมานะครับ
มันแมท เรียนคณิตศาสตร์ออนไลน์ให้มัน
แบบเรียนคณิตศาสตร์ออนไลน์ให้มันมันๆนะคะ